สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาได้มาอีกแล้วครับ จิโปมพี่น้องมาอีกแล้ว มาเอาจิโปมส่งให้ลูกพี่ 2,000 โต เพิ่นว่าใส่ขี้ให้พร้อม เอาแบบสดๆ จังซี่เลยนะครับ มา เดี๋ยวคลิปนี้สิพามาเบิ่งจิโปมใส่ขี้ส่งทางสมุทรสาคร 2,000 ตัว จัดไปนะครับผม เอา ไผอยากได้จิโปม อยากได้ของป่านะครับ ลูกต่อจิโปมนะครับ สั่งมา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาหาอาจารย์หลอยเลย ตลาดของป่าริมโขง เขมราฐอุบลครับ จวด นี่ สดแบบนี้แหละ สดแบบนี้แหละ แต่งูหยังงูหยังนี่ล่ะ
ไม่มีสดไปกว่านี้แล้วค่ะ บอกเขา
ลูกพี่เราถ่าแต่โดนแล้ว สองมื้อแล้วว่าสิส่งให้เรา พอแต่มามื้อนี้นะครับ นี่ครับ จิโปมมาใหม่ๆ สดๆ ใส่ขี้สดๆ กันเลย อ่ะ สวัสดีหนึ่งคลิปนะครับพี่น้อง มาเอาจิโปม มื้อนี้มาเอาจิโปม ส่งให้ลูกพี่มัน 2,000 ตัว ใส่กันสดๆ เลยเนี่ย ใส่ใหม่ๆ สดๆ งามๆ เลยเนี่ย โอ้นะ เออ โธ่ ปิดปีกออก ใส่ออก ใส่ถุงบาดนี่ มื้ออื่นเป็นตามีมาบ่มื้ออื่น คันมีสิมาเอา สิเอาเมือสดๆ แบบนี้บ่มื้ออื่นเนาะ เอาเมือขอนแก่น แต่ว่าผู้ลางคนเขาเจ้าก็มักแบบใส่ขี้แล้ว ผู้ลางคนก็บ่มัก มักแบบนี้ก็มี บ่สิเอาใส่ถังน้ำแข็งเมือ ใส่ถังน้ำแข็ง เฮาแช่น้ำแข็งเมือเลย มื้ออื่นคันมีก็จังสิแวบเข้ามาเอาอยู่ดอก เอาแบบโตสดๆ จังสิเมือจัก 10 ถุง 20 ถุงนี่ละ ย่านมันตายกลางทางก็ซ่างมัน บ่เป็นหยัง เอาเมือโลด เอาเมือบ้านต้นเนาะ เอาเมือบ้านต้น บ้านพุ้นละ ทางขอนแก่นพุ้นละ แม่นอยู่ สิเอาเมือเลยพี่น้อง มื้ออื่นนี่ เอา ผู้ใดอยากได้สั่งไว้เด้อนะครับ แอดไลน์มาหาอาจารย์หลอยก็ได้ ทักเฟซมาหาอาจารย์หลอยก็ได้ แล้วแต่พี่น้อง ไผอยากได้นะครับ 100 ตัว ถุงละ 100 ตัว 100 ตัว 150 บาท ใส่ขี้ให้ก็มีนะครับ นี่แบบใส่ขี้เนี่ย ใหม่ๆ เลย สดๆ เลย หอมๆ เลย แบบนี้มันสดที่สุดแล้ว โอ้ จังได๋หมู่เจ้าจังอันใส่ทัน เขาเจ้าสั่งมาจังซี่
จ้ะ
ติ
ออเดอร์เป็นหมื่นเรียง
ป๊าดโธ่ เอา สนุกเอา ฮอดยามมัน จักหน่อยมันเบิดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดดอก <laughs> เฮ็ดแนวใหม่ต่อ เออ เมื่อกี้ล่ะพี่น้องเนี่ย เหลืออยู่สามถุงนี่ โยเยียโยเยียอยู่นี่ นอกนั้นเพิ่นใส่เบิดแล้วเด้ ถุงละ 100 ตัวนะครับ ผู้ลางคนถามว่าอันเป็นโล บ่แม่นเป็นโลนะครับเด้อ เพราะเขาเจ้านับโตขายเอาทางนี้นะครับ ถุงละ 100 ตัว 100 ตัว เอา จัดไป ลูกพี่ได้แล้ววันนี้ ส่งทางสมุทรสาคร 2,000 ตัว เพิ่นสั่งมา ก็เลยให้ทีมงานใส่ขี้ให้แล้ว พี่ บางทีละออเดอร์เพิ่น โอ้ย อันนี้ของเขาเจ้าตัวนี้ มันของข่อยดอกนี่ ของเขาเจ้านี่ เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุง ถุงละ 100 ตัว 100 ตัว ไปเบิ่งอีหยังแหน่มื้อนี้มีหยังแหน่ จวดจาดฟาดบึ้ม เอ้าแม่ค้าคือมานั่งอยู่ทางนี้ <laughs> ลงร้านเจ้าของติ
อยากมานั่ง
โอ้ยอยากมานั่งว่าดาวะ มาขายให้เขาตื้อจังไหนเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ โอ้มาห้างเต็มเลยแต่มื้อนี้เต็มจื้อลือเลยมื้อนี้
เต็มคือหน้าแม่ค้าแม่ค้า
รังตัว เต็มขึ้นหน้าแม่ค้าเลย มาเถอะ
<laughs> หน้าใหญ่
<laughs> หน้าใหญ่แฮง เอาคือบ่มีแมงแข้งมานี่หนู
จังหวะ
แมงแข้งไปไสมื้อนี้คือบ่มีครีเอเตอร์คือว่าสิไปหาเห็ด
เดี๋ยวครีเอเตอร์
ครีเอเตอร์ว่าสิไปหาเห็ดพะนะวะ
ครีเอเตอร์ออกแต่นี่ล่ะสิไปหาเห็ด
เต้ ครีเอเตอร์มาขายจิโปม ครีเอเตอร์ว่าสิไปหาเห็ดแต่ว่ามาขายจิโปมซะก่อน เนี่ยอยู่นี่ก็มีหลายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิเอาเมือนำอยู่ดอกมื้ออื่น คิดว่าคือสิบ่ทันตายดอกเนาะเอาใส่ถังน้ำแข็งเมื่อมื้ออื่น นี่ล่ะเวลาประมาณเช้ากว่านี้อยู่ดอกสิออกเดินทางไปขอนแก่น จะเอาไปด้วยสัก10ถุง20ถุงนี่แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เอาส่งให้เขาตามเอาออเดอร์พี่น้องเพิ่นสั่งมาก่อน เพิ่นให้ใส่ขี้ให้เลยทั้งนั้น20ถุงถุงละ100ตัวก็ 2,000 ถุงโอ้ 2,000 ตัว นี่เด้ต่อหั่ง ต่อหั่งต่อลุหนึ่งแล้วตัวนี้หนึ่งแล้วต่อหั่งหนึ่งแล้วครับ ถุงเป็นถุงเลยครับ อันนี้ใส่ขี้แล้วในจิโป่มใส่ขี้แล้วจะเป็นประมาณนี้ นะครับโอ้บักหอยเดือแม่คือโพดแต่บักหอยเดือ เอ้ยคักหลายบักหอยเดือ บักหอยเดือบักหอยเดือ สุดยอด โอ้เขาเจ้าเอามาแต่ไสกระดอกกระเดือแต่เนาะตอนี่เนาะ ต่อหั่งนี่เขาเจ้าไปจูดเอาได้ในห้อยจูดยังมีอยู่นี่ ใส่สูตรเอาโลดแล้วบ่ต้องจูดแล้วซุมื้อนี้ เขามีสูตรใส่ป้องกันตัวต่อตัวแตน โอ้ยบักหอยหอมมันนี่มีอยู่ตัวนี้ หอยหอมหอยหอม หอยหอมหอยนาหอยหอม อีปูอีปู อีปูนาปูนา คือเคลื่อนอยู่บ่มานี่คือเป็น บ่คือเคลื่อนบ่ไดบ่นี่ โอ้ทะเลทะเลเงียบเหงาคือเมื่อวานโอ้นี่เด้หนังเข้มมาใหญ่ขัน เอ้ยเอาคือเก่าบ่นี่บ่ขายคือเก่าอยู่บ่เอาคือเก่าสามมัดเอาไปสามมัดนี่ บักอย่างงามนัวอยู่บ่ล่ะบ่แม่นเข้มบ่จัก
เข้ม
โอ้ยแต่มาหาเบาเด้อกันเข้มบ่เอาเด้อบ่เอาเด้อกันเข้มเด้อ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ คันบ่แซ่บจีเดี๋ยวเอาไม่ข่อยตำแจ่วมานำ
ว่าอาจารย์ไป หนังเข้มมาใหญ่หนังโอ้หนังเข้มมาใหญ่ไม่ใหญ่ขัน
เบิดจะไปยังอีกสองหก
บ่ พูดน่ะ นิ่มๆเลยหนังเข้มมาใหญ่ขัน จัดไปเอาไว้ก่อนขอสิลืมเอาไว้หั่นละ บ่ลืมดอก ใส่ละวันฮอดนี่บ่ ว่าหันย่างมาฮอดนี่เนาะ หันเนาะ
ปลาโขงก็มีเด้อจ้า
ปลาโขงก็มี โอ้ย
นี่เอาตัวนี้สิงามสิได้
เพิ่นนั่น เพิ่นสั่งครึ่งโลแหม
ครึ่งโลกันนั่นเด้ ตัวนั้นล่ะ
นี่ล่ะ จังหวะนี่ ผมว่านี่ นี่ล่ะ
เท่านั้นบ่
เอาครึ่งโลสองถุง มันก็เป็นโลหนึ่งคือเก่าหั่นตั๊วเนาะ แม่น แต่ว่ามันส่งสองเจ้าแหม เจ้าละครึ่งโลแหม
เอาไว้ซะตัวนั้น
ติ เออ เอาตัวใหม่มากัน เฮ็ดให้ผมหน่อยกัน แบ่งครึ่งคุณนาย ถุงละโล เจ้าเอาออกมา เอามาโชว์พี่น้องนำหน่อย เนี่ย ถุงละโลนี่ เออ เอาใหม่ๆ จังซี่
ใหม่หมดต่อนั่น
เอาแบ่งครึ่งให้ผมนะ ผมสิไปส่งเขาเจ้า เขาเจ้าเพิ่นว่าอยากกิน แต่ว่าเงินบ่หลาย เพิ่นก็เลยสั่งมาผู้ละครึ่งโล ผมก็เลยว่าเอา โอเค ครึ่งโลก็ส่งได้ครับ ซั่นดอก สองที่ ที่หนึ่ง แม่นครับ ที่หนึ่งไปจังหวัดอะไรนะ ทางภาคใต้อะ จังหวัดตรัง จังหวัดตรัง อันหนึ่งไปเชียงราย บางทีล่ะ <laughs> ใต้กับเหนือ <laughs> สุดเขตเลย โอ้ นี่เด้ แมงแคงเห็นแล้วบัดนี้ โอ้ แมงแคงไหม แมงแคง แมงแคง เป็นตามีบ่เนาะ มื้ออื่นนี่เนาะ สิเอาเมือนำ
โอ้ แต่นอกก็เอาไปโลดน่ะ
ฮะ
บ่มีดอก
ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ
ติ
แม่น ข่อยก็ยังมาบ่ได้เลย หัวก็ได้
เทื่อมื้ออื่นบ่มีเฮ็ดจังได๋เนาะนี่เนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ถุงละจักโตนะ 100 โตอยู่บ่นี่ โอ้ 50 โต 50 โต 100 บาท
ตัวละ 2 บาท
อ๋อ มันตกตัวละ 2 บาทเนาะ แมงแคงใหญ่ เนี่ย แบ่งครึ่งให้ผมนะ ถุงละครึ่งโลคุณนาย เพราะว่าเอื้อยลาวสั่งแมงแคงสองถุง เอาเมือให้แหน่อยู่ขอนแก่นว่าซั่น ว่าสิเอาเมือให้ลาว โอ้ ตั๊กแตน นี่ เอ้า เห็ดอีหยังมายามนี้บัด โอ้ เห็ดกอ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดกอ มื้อนี้จิโปมหลายแฮงมื้อนี้ อ่ะ
ถังบ่ทันแตก ก็ยังว่า มื้อใดเมา มื้อใดถังจะแตก
หมักหอยหอม
ว่าที่เราจะออกมาขายแบบที่จังมันมีหมูม่วง
มื้อใดเมาถังแตก เออ เฮ้ ใส่บาตร
หอยเดือ หอยหอม
หอยหอม หอยเดือ นี่เด้ หนังเข้มมาอีกแล้ว เอเล่เลย
เพราะว่ามันได้เปิดทางใดแล้วก็ต้องไป มันเบิดได้ มันเก็บบ่ได้เด้
เก็บได้โดนอยู่ได้ คันเฮามัดไว้
มัดก็บ่อยู่ดิ
ได้ไป ใส่ละแมงแคงข่อย ไปใส่ตู้ไว้มันก็บ่เป็นหยังดอกติเนาะ
ใส่ตู้เย็นบ่ต้องฟรีซ
เอาฟรีซแล้ว ผมมีถังฟรีซไหมคุณนาย ใส่ตู้เย็น คันซั่นมื้ออื่นมันสิบ่มีเด้นี่ คันบ่มีเฮ็ดจั่งใด
ไปใส่ซองผัก
เอาซั่นเอา
ใส่ซองผักไว้
เพิ่นสั่งไว้สองถุง ผมย้านบ่มีมื้ออื่นเลยซื้อไว้ก่อนมื้อนี้เด้อเอื้อยเด้อ มื้ออื่นสิเดินทาง
ใจยัวๆ อยู่จ้า
จ้า ยังไตอยู่ดอก แต่ว่าเฮาไปแช่ฟรีซก็มันก็สิตายนั่นล่ะ
เออ
แช่ไว้ดีกว่าบ่แช่
แช่ไว้ก็สดคือเก่า
จ้า จ้า โอเคครับ สองถุงเอาไปให้เอื้อยเพิ่นก่อน โอ้ นี่เด้ ต่อเพิ่นเฮ็ดให้สองถุง ถุงละครึ่งโลครับ โอเค
สวยๆ งาม
งามเหมือนเจ้าของขาย คนขายเลย <laughs> เอา โอเคครับ ถุงละครึ่งโล เดี๋ยวสิไปส่งให้เพิ่น ส่วนอันนี้สิเอาเมือนำมื้ออื่น เอาไปให้เอื้อยอยู่ในขอนแก่น เพิ่นสั่งไว้ บักหอยหอม แล้วมื้ออื่นจั่งสิมาเบิ่ง พอสิมาเอา
โอ้ เมือขอนแก่นบ่
ครับ มาเอาจิโป่มแบบโตสดๆ แบบบ่ใส่ขี้อยู่ มื้ออื่นสิมาเอาอีกอยู่ สิใส่ถังน้ำแข็งเมือเย็นๆ จักบาท เอา เดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน เดี๋ยวจิโป่มส่งให้เพิ่นก่อน บาทนี้ 2,000 ตัว โอ้ย นี่แม่ ดุกดักดุกดักอยู่นี่
เอาอยู่ใส่ 2,000 ตัว
บอกเขาใส่ให้ตั้งแต่เช้าๆ พุ้น บ่ทันแล้วอยู่หั่น
เด้ ผู้ใส่นั่งใส่อยู่นี่
จิปอ 150 บาทจ้า จิรอ ว่าซั่นว่า 100 ตัว 150 บาท นี่ เอา โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปส่งของให้เพิ่นก่อน จ่ายเงินก่อนบาดนี้ ฮะ เดี๋ยวจบคลิปก่อน เดี๋ยวจั่งบอกกันเฮา <laughs> โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จวด